ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้ Yahna อยากชวนคุณมามองภาพของเยฟทาและคำปฏิญาณที่เขาทำต่อพระเจ้าอีกครั้ง ในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ สิบเอ็ด เราพบคำเพียงไม่กี่ประโยคที่กลายเป็นพันธนาการทั้งชีวิต เยฟทาบนต่อพระเจ้าว่า หากพระองค์ประทานชัยชนะ คนใดที่ออกมาต้อนรับเขากลับจากสงคราม เขาจะถวายเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระเจ้า เขาได้ชัยชนะจริงๆ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านผู้ที่ออกมาต้อนรับเขาคือบุตรสาวเพียงคนเดียวของเขา พระคัมภีร์บอกว่าเยฟทาฉีกเสื้อผ้าของตนแล้วร้องออกมาด้วยความทุกข์ การฉีกเสื้อคือสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดที่สุดในวัฒนธรรมยิว ไม่ว่าจะตีความว่าเขาต้องฆ่าเธอจริง หรือเธอถูกถวายให้ครองพรหมจรรย์ตลอดชีวิตก็ตาม การฉีกเสื้อนั้นหมายถึง เขารู้ว่าอนาคตของเขาถูกพรากไปหมดสิ้นแล้ว เพราะเธอคือบุตรคนเดียว และเชื้อสายของเขาจะหยุดอยู่ตรงนั้น ที่น่าสังเกตคือ ตลอดทั้งพระคัมภีร์ไม่มีบทไหนเลยที่พระเจ้าทรงบัญชาให้ถวายมนุษย์เป็นเครื่องเผาบูชา เลวีนิติสั่งชัดเจนว่าเครื่องเผาบูชาจะต้องเป็นสัตว์ วัว แกะ แพะ หรือนกพิราบ และพระเจ้าตรัสชัดเจนว่าอย่าถวายลูกหลานให้โมเลก เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราบัญชาและไม่เคยเข้ามาในใจเราเลย สิ่งที่เยฟทาทำจึงไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า แต่เป็นผลจากคำพูดที่รีบร้อนหุนหัน ถ้าเรามองไปยังอับราฮัมในปฐมกาล พระเจ้าทรงทดสอบโดยให้เขานำอิสอัคไปถวายเป็นเครื่องเผา แต่เมื่อถึงเวลาจริงพระองค์หยุดเขาและจัดเตรียมแกะตัวผู้ไว้แทน เพื่อยืนยันว่าพระองค์ไม่ต้องการชีวิตมนุษย์เลย สิ่งที่พระองค์ทรงมองหาคือหัวใจที่เชื่อฟัง ดังนั้นเรื่องของเยฟทากับลูกสาวจึงยิ่งตอกย้ำชัดว่าพระเจ้าไม่เคยปรารถนาให้มนุษย์ถูกเผาเป็นเครื่องบูชา แต่สิ่งที่สะท้อนใจที่สุดคือท่าทีของลูกสาวเยฟทาเอง เธอยอมรับชะตากรรมด้วยใจที่เด็ดเดี่ยว เธอเพียงขอเวลาสองเดือนเพื่อไปคร่ำครวญชีวิตพรหมจรรย์กับเพื่อนๆ พระคัมภีร์ปิดท้ายว่านางไม่เคยมีความสัมพันธ์กับชายใด นี่ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเธอไม่ได้ถูกฆ่า แต่ถูกถวายไว้กับพระเจ้าโดยการไม่แต่งงานตลอดชีวิต ถ้ามองในมุมนี้ เธอกลายเป็นภาพเงาของการถวายชีวิตทั้งสิ้นแด่พระเจ้า ไม่ใช่ด้วยไฟ แต่ด้วยการเป็นของถวายที่มีชีวิต ที่เปาโลพูดไว้ในพระธรรมโรม จงถวายตัวของท่านเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยต้องการเลือดของมนุษย์ แต่พระองค์เรียกหาหัวใจที่ยกขึ้นถวายทั้งสิ้น เยฟทาสอนเราถึงอันตรายของคำพูดที่หุนหัน แต่ลูกสาวของเขาก็สะท้อนภาพของการวางชีวิตไว้ต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง บางทีชีวิตของเราในวันนี้ก็ถูกเรียกให้เป็นแบบนั้น ไม่ใช่เผาไหม้ด้วยไฟบูชา แต่เผาไหม้ด้วยความรักที่มอบถวายแด่พระองค์ทุกลมหายใจ ให้เราอธิษฐานด้วยกันสั้นๆว่า พระเจ้า ข้าพระองค์ไม่ขอถวายอะไรที่พระองค์ไม่เคยขอ แต่ขอมอบหัวใจทั้งสิ้นให้เป็นของถวายแด่พระองค์ และคุณจะได้พบว่าชีวิตที่ยกถวายเช่นนี้คือกลิ่นหอมที่พระองค์ทรงพอพระทัย